ครับ ตอนนี้ผมมาที่ ร้านหวานฉ่ำนะครับ เรามากินน้ำแข็งใส แล้วก็มีเครื่องเคียงหลายๆ อย่างนะครับ มีหลายๆ เมนูเลยนะครับ นี่คือน้ำแข็งใส อันนี้เป็นเมนูเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยโบราณ แล้วก็นี่เป็นเมนูทับทิมกรอบนะครับ เห็นแล้วน่าทานมาก เรามาชิมกันนะครับ ชิมเฉาก๊วยก่อนนะครับ เป็นเฉาก๊วยน้ำลำไยนะครับ หอมกลิ่นน้ำลำไย เฉาก๊วยหนึบ อร่อย แล้วก็มีลำไยด้วย อร่อย มาดูนี่นะ อันนี้ทับทิมกรอบน้ำแข็งใสนะครับ ทับทิมกรอบนี่อร่อยมาก ข้างใน กรอบอร่อยนะครับ นะ ผสมกัน อร่อย ใครที่ชอบสายหวาน ของหวาน แล้วก็มีของเย็นๆ นะ แนะนำเลยนะครับ ร้านหวานฉ่ำ สวัสดีครับ